พริกไทยในคิมมารีอ่ะมันตีขึ้นออกมาเลยเว้ย เกี๊ยวกรอบอยู่และข้างในก็คือเป็นเกี๊ยวหมูไส้แน่นไส้แน่นอยู่
เราไปชิมกุ้งดองกันดีกว่าทุกคนว่ากุ้งดองที่นี่หมักรสชาติเป็นยังไงนี่ตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่นะอ่ะนะหนึ่งสองสามดีเมนูนี้สั่งเพิ่มแน่จานละห้าสิบเก้าบาทได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่เข้าไปห้าตัวอันนี้เป็นสามชั้นซอสเต้าเจี้ยวแล้วก็อันนี้สามชั้นหมักผงกะหรี่แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสามชั้น original นี่กินแบบเกาหลีเราจะต้องมีผักเป็นจานรองเสร็จปุ๊บทุกคนเราจะต้องเอาหมูมาวางบนผักมีใส่หมูใส่ผักแล้วใช่ไหมทุกคนสำหรับเราเราจะใส่กระเทียมไปด้วยนี่หนึ่งอันเสร็จปุ๊บราดซอสแล้วเราก็เอาซอสราดลงไปทุกคนราดลงไปเลยฉ่ำๆเสร็จปุ๊บงับเลย หมูดีมาก
ที่ป้อหยิบผักคอสมางั้นเราจะมาลองใบงานี่ก็คือคนเกาหลีเขากินจะเขาจะไม่ห่อมันเป็นเมี่ยงอะเนาะ
ใช่เขาจะเอาวางบนผักแล้วก็ยัดเข้าปากเลย
ยัดเข้าปากเลยคือเราเห็นวิธีกินไหมที่เขาเอามาวางอย่างเงี้ยที่วางบนปากอะ
เราไม่ต้อง hardcore ขนาดนั้นก็ได้นะ
<laughs> นี่แล้วปกติเขาจะใส่นี่ด้วยมั้งเนาะกิมจิแล้วก็จะเอาใส่ด้วยลองใส่ตาว้ายเกือบ <laughs> ซึ่งเราจะจิ้มหรือไม่จิ้มก็ได้งั้นเราเลือกกินกันไม่จิ้มละกันเดี๋ยวมันจะล้นผัก หมูดีนุ่มแล้วก็ผักอ่ะกลิ่นผักถึงขนาดที่ว่ามันหอมตีขึ้นมาเลยอ่ะใบงาเออเนี่ยขนาดไม่จิ้มอ่ะยังอร่อยขนาดนี้
เนี่ยแหละเอกลักษณ์เฉพาะของไบโอบะ